หลายคนกลับบ้านไป ไม่เหลือใครให้เจอจริงๆนะ ไม่เหลือใครให้เจอจริงๆนะโยมสำหรับบางบ้าน ที่จากเดิมเคยมีเสียงหัวเราะกัน จากเดิมที่เคยเรียกกันกินข้าวทุกวัน ได้ยินเสียงผู้เฒ่าผู้แก่ได้ยินเสียงเด็กเล็กเด็กน้อย บางบ้านกลับไปไม่เหลือใครไม่เจอใครจริงๆความจริงก็เป็นเช่นนั้น เราทุกคนจะค่อยๆทยอยออกจากบ้านกันไป จะออกแบบถูกหามไปเพื่อไปเผา หรือว่าจะออกไปเพื่อที่จะไปมีบ้านหลังใหม่ ไปทำงานไปมีครอบครัวที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศ แต่บ้านหลังเก่าหลังเดิมที่มีเรื่องราวเยอะแยะ ก็ยังเป็นความทรงจำที่ดี แต่เจอบ้านหลังใหม่ๆหลายหลังที่ทุกคนยังอยู่กันครบ แต่กลับบ้านมา ทุกคนแทบจะไม่ได้คุยกันเลย หรือถ้าจะคุยกัน ก็คุยแบบเสียงดังเหลือเกินตะคอกใส่กันจนเด็กๆต้องถามว่า พระครับ พ่อกับแม่อยู่ใกล้กันแท้ๆทำไมเขาต้องตะคอกทำไมต้องตะเบงเสียงใส่กัน ตัวเขาอยู่ใกล้กันลูกแต่ใจเขาไกลกันเหลือเกินเขาคุยเรื่องเดียวกันไม่รู้เรื่องซะแล้ว บ้านของหนูสวยนะทุกอย่างสมบูรณ์นะ แต่ถ้าใจคนในบ้านไม่สมบูรณ์ ก็คงไม่มีความสุข แล้วหนูก็กำลังได้รับมรดกของการตะคอกใส่กัน ก็คงไม่มีความสุข ปู่ย่าตายายที่นั่งอยู่ในบ้าน ก็เหมือนกับไม่ได้รับการเห็นหัวเลยเดินผ่านก็แทบจะไม่ได้เคยทักกันเลย มีบ้านหลายหลังที่ไม่ได้ตอบโจทย์คำว่าบ้านจริงๆ ขอให้รักกันเมตตากันไม่นาน เราก็จะต้องออกจากบ้านหลังนี้ จะถูกหามออกไป หรือว่าเดินออกไปเอง ก็สุดที่จะทราบได้ ขอเจริญพร